Tung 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 sahur.
ในวันนี้เราอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Tung Sahur World น่าจะเป็นหนึ่งในเกมที่ได้แรงบันดาลใจมาจาก Dandy World นั่นแหละฮะ โดยการเอามีมตัวละครจาก TikTok ที่กำลังดังในช่วงนี้มาทำเป็นตัวละคร ตัวเราเองก็ไม่ค่อยได้รู้เรื่องมีมพวกนี้เท่าไหร่ฮะ รู้แค่ว่าในตอนนี้เรากำลังเป็นฉลามสามขาที่ใส่รองเท้าผ้าใบ <laughs> มีชื่อว่าอะไรอะฮาลาเลโลใช่ไหมไม่รู้ว่าอ่านถูกไหมนะฮะ ถ้าอ่านถูกก็ดี ถ้าอ่านผิดก็ขอโทษนะครับ จาก status ของเขาแล้วเป็นตัวพื้นฐานนะ คือสามดาวหมดเลย อืม มีความเหมือนมันเหลี่ยม ส่วนไอ้เจ้า Tung Tung อยู่เนี่ย <laughs> อยากเล่นอยู่นะ
Tung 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 sahur.
อืม เข้าทีต้องมีบรรเลงเพลง แต่ราคาของมันอยู่ที่ ห้าพันนะและเราเป็นแค่ผู้เล่นใหม่อ่ะ มีอยู่แค่ ห้าสิบหก เอง <laughs> โคตรแออัดเลยอ่ะ ความรู้สึกแบบ <laughs> แตกต่างจากตอนเล่นแดนดี้แบบสุดๆ <laughs> ไอ้จระเข้นี่มันเป็นเครื่องบินรบเหรอเนี่ย ว้าวชั้นแรกมาแล้วฮะ นี่คือวิเตสใช่ไหมเนี่ย เป็นนักเต้นบาเร่หัวกาแฟชุดสีดำ โอเค ได้เวลาไปดู map กันซะหน่อย อืม แล้วมีไฮไลท์ขนาดนี้เลยเหรอ นี่แหละ แคปซูลหน้าที่เราก็น่าจะเหมือนแดนดี้ใช่ไหมคือปั่นเครื่องที่ไฮไลท์ขนาดนี้นะ มันก็ง่ายเลยดิงา <laughs> อุ้ยแต่มีหน้า stamina ของตัวฉลามรองเท้ามีแค่ร้อยสามสิบเท่านั้นนะฮะ น้อยจัง <laughs> คือไอ้ขาหน้าสองข้างนี่มันใช้ได้เนาะ อืม กดเลย เย้โอ้มันอะไรอ่ะ นี่ผมอยู่ที่ไหนครับเนี่ย กิ้งก่าที่มีห่วงยางเป็นตัวและมีขาเป็นคน <laughs> การเล่นแร่แปรธาตุนี่มันอะไรกัน ตอนนี้เหลือแค่เครื่องนั้นเครื่องเดียว มันก็ออกแนวคล้ายแดนดี้จริงๆด้วยเนาะ แต่มันไม่มี item แฮะ หรือมีแต่เรายังไม่เจอ อ๋อตกใจหมดอ่ะเดินช้าจัง เอ้าเสร็จแล้ว เย้ เงี้ยเงี้ยไม่ได้มีแค่นั้นเดียวใช่ไหมครับไอ้จระเข้เครื่องบินมาแล้ว <laughs> มีการทิ้งล้อปิง มีคนขายของไหมอ่ะ โอ้โหบอกได้แปลว่ามี item เอา Tung Tung <laughs> อะไรวะนั่นเรืองแสงจังสามสิบห้า golden lollipop มันคืออะไรวะ ไม่เข้าใจอ่ะ เราใช้เจ้ากล้วยทองนี่ซื้อหรอ แต่เราไม่มีกล้วยทองทั้งอันเลย เอามาจากไหน เล่นแบบมึนๆไปก่อนแล้วกัน โอ้นั่นไงกล้วย งับ อืม ได้สิบสามกล้วยทอง <laughs> แล้วนี่คืออะไรครับเนี่ย เทปเหรอ ไอ้ผมเก็บไม่ได้อ่ะ มันรู้ว่ามัน อืม ไม่ได้เลย มันอ่ามันแบ่งแยกกัน โอ้โห ไม่ทันเลยอืมเอาบ้าง ขโมย ขโมยว้าเดี๋ยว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 เอ้า หลุด หลุดง่ายจังอุ้ยกล้วยเต็มเลย <laughs> เก็บนะครับ ฉลามกินกล้วยนะทุกคนรู้หรือเปล่า นี่ ไม่กินแล้วเนื้อสดน่ะ ฉลามจะเป็นมังสวิรัติแล้วนะจ๊ะ
Ballerina
บัลเลริน่าปะโตอะไรวะ ไม่เข้าใจ อืมกดเลย ชอบจังเลยเวลาฉลามมันใช้ขาหน้ามันในการปั่นเครื่องเนี่ย อืม และ skill check ก็อย่างบะเอกอู้น้ำมันร่างเราเวอร์ชันทวิตเตอร์หรอโคตรเท่อะมันคือฉลามสีฟ้า ส่วนของเราคือฉลามสีเทา แลบลิ้นด้วยอะว้าว เห็นแล้วไหมครับ ไปลองเสี่ยงดูไหม อ๋ออะไร ไม่เอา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 เปิดลิฟต์หน่อยเราว่าไอ้นี่มันก็ไม่ได้จะปั่นนานนะปั่นกันหน่อยเด้งา มีฉลามมา งับเข้าให้หนึ่งทีอ๋อเครื่องสุดท้ายอยู่นี่ไงเดี๋ยวปั่นให้ โดนเลยเอ้ามี damage งา เออจระเข้จระเข้ปั่นแล้วเราก็ไปดีกว่า ยะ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 นี่ขนาดมีแค่สามขาเนี่ยยังไวขนาดนี้เลยครับเฮ้ยเฮ้ยสาวบาเล่นักกาแฟมานี่แล้วเอ้าเขานิ่งไปแล้ว
Ballerina cappuccina.
โอ้โอ้เขาวาบได้โอ้โห อุ้ยขายของแล้วเหรอแต่เราซื้อได้ใช่ไหมลองซื้อดิอ่ะสี่สิบโอ้ได้ golden chocolate ช่วยเพิ่มเลยนะ <laughs> ชีแล้วไม่บอกด้วยอ่ะเอาแล้วไงอ่ะอาจจะเป็น stamina เหมือนแดนดี้นะฮะเอาไว้ stamina เราเดี๋ยวลองใช้ดูว้าว map มันเปลี่ยนบ้างไหมเนี่ยนั่นกล้วยอย่า ฉลามกินกล้วยกินไม่ทันโดนกินแล้วก็ช่วยสลายหายไปทีโอ้ยลิง <laughs> ลิงกล้วยว่ะเจ้าของกล้วยมาแล้วอืมไม่นะเราไม่ได้เอาไปแงบอุ้ยขอโทษโอเค stamina หมดลองใช้ก่อนดิ golden chocolate
Brr brr patapim.
ปุ๊บเรียบร้อยนะฮะ stamina ไม่ขึ้นว่ะเสียไปตั้งหลายกล้วยทองไอ้ golden chocolate ทำอะไรได้อะนี่ <laughs> ยืนขนาดนี้เลยไม่เห็นด้วยคิวเช็คค่อนข้างใหญ่โตมโหฬารเอ้ยจระเข้นี่ก็ใหญ่เหมือนกันแต่ละตัวคือตัวใหญ่มากอ่ะอืมเสร็จแล้ว งับ
Boneca Ambalabu.
โบเลกาอัมบาลูแย่ไปดีกว่าเฮ้ยนี่กล้วยปะไม่ใช่ เก้าอี้สีเหลือง
Brr brr patapim.
ปูปูปะตะปลิงปูปูเราแทบจะซึมซับคำอะไรก็ไม่รู้อยู่ในหัวแล้วอะเริ่มหลอนแล้วทุกคนก็ต้องหลอนไปกับเราอย่าบอกนะชั้นนี้ก็จะมี item อีกอะเห็นมาทุกชั้นเลย ใช่ Tung Tung มาขายอีกแล้วอ่านี่อะไรอะเจ็ดสิบอ๋อเพิ่มหนึ่งหัวใจเราซื้อไม่ได้แฮะอันนี้ยี่สิบอันนี้สิบเก้าเพิ่ม stamina อันนี้อะไรอ่ะวิ่งไวขึ้นห้าวินาทีขอกล้วยหน่อย งับอืมโอเคขอบคุณ งับ เก็บสมองแล้วเราจะฉลาดขึ้น ผมปั่นให้ครับผมอืมไวกดสองสามทีก็ได้แล้ว แล้วแบบนี้ไอตัวที่มี status ในการปั่นสูงๆมัน กด
Tung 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 tung.
กี่ที วะเนี่ย
Capu capu cappuccino assassino.
คาปูคาปูคาปูชิโนอันนี้น่าจะเป็นของนั่นแน่เลยอะผู้หญิงกาแฟคนนั้นอะ
Ballerina cappuccina.
บัลเลลิน่าคาปูชิโนแปลว่าอะไร
Mi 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 mi.
มากันต่อนะฮะห้าชั้นแล้วมีความรู้สึกว่า map ไม่ค่อยเปลี่ยนเลยอะ โอ้โหตัวนี้อีกแล้วงับเก็บแคปซูลหน่อยเราอยากไปลองซื้อตัวอื่นเราอยากรู้ว่าเขามี skill กันหรือเปล่าเพราะเจ้าตัวนี้มันไม่มี skill อะไรให้ใช้เลย ค่อนข้างที่จะเหงาหงอยมีอย่างเดียวก็คือไอ้รองเท้าคู่ใจสองคู่กับหนึ่งข้างนี้เท่านั้นนี่แน่เอ้ากดพลาดได้ไงวะออกจะใหญ่ขนาดนี้ กดพลาดก็เท่านั้นแหละไม่มีใครมา <laughs> มาเด้จระเข้ทำไมนี่งั้นนะ จระเข้ช่วยผมด้วยเป็นหนึ่งเครื่องบินเลยไม่ใช่หรอน่าจะไวอยู่นะช่วยด้วยเราเห็นเครื่องอยู่ตรงนี้เครื่องหนึ่งเดี๋ยวไปปั่นให้ขอแค่ไอ้ฉลามสีฟ้านี่ออกไป ไม่เอาไม่เอาไม่เอาทางใครทางมันดิเห็นพันนี้แล้วก็เผ่าพันธุ์เดียวกันนะโว้ยหัดกินกล้วยบ้างเถอะขอร้องแหละอย่ามางับเนื้อกันเลยอืมไปไปไปโอ้โหเดินกันขนาดนี้จะได้ปั่นไหมเนี่ย
Boneca Ambalabu.
ไม่เห็นเนาะ <laughs> ตาก็ดีเหมือนกันนี่นาหรือเป็นเพราะว่าแก้วมันหมุนตลอดเวลาก็เลยมองเห็นข้างหลังเหรอ ไปเลยครับอย่าลากมาดี ไม่เอาไม่เอาโอ้โหแล้วทำไมต้องเดินมาทางนี้เหมือนกันด้วยอ่ะโอเคจระเข้เครื่องบินปั่นแล้วนะฮะ อ๋อโดนเลยไอ้ฉลามนี่มัน ลากมันทำไมอ่ะ วิญญาหลุดไหมหลุดไหมไม่รู้เราไปแล้วโว้ย
Scimpanzini bananini.
เอ้าเห็นแล้วไงอ่ะผมเข้าแล้วครับแล้วก็จะมีหัวใจมาขายใช่ไหมยืนเลยขอเลยของฟรีเอามา Tung Tung ช็อปนี่ไงซื้อเลยอ้าวซื้อแล้วใช่แล้วไหนหัวใจอ๋อต้องกดใช้เงี้ยหูได้แล้วหนึ่งหัวใจ <laughs> ผมไวกว่าไม่ได้ทำไมชั้นนี้เป็นอ้าวสองคู่นี้อีกแล้วเหรอแทบไม่แตกต่างเลยแฮะไอพวกตัวแปลกๆไม่มาแล้วเหรอ
Tung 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 sahur.
ทุง ทุงทุง ทุงทุงทุงสาหุเหรอ <laughs> หลอนไปด้วยกันฮะ
Ballerina cappuccina.
ซิมบาซิมบิงซิงดิงจะบาจะบาอะไรก็ไม่รู้งงมึนเฮ้ยแลบลิ้นใหญ่เลยเราไปไกลๆเลยนะ ไปแล้ว มันก็แค่เนี้ยมันไม่ยากเท่าไหร่อ่ะ มันปั่นไม่กี่ทีเองอ่ะ
Scimpanzini bananini.
อ่าหัวใจไม่น่าหมดอ่ะดิจระเข้รับไปทีรับอ่ะเฮ้ยเขารับจริงเอารับแล้วหายไปเลยเหรอฮะ ลากพี่เคหายไปเลยทุกคนพี่เคพี่เคสลายเครื่องบินไปแล้วเหรอโอ้โหกด eject โอ้โหพี่เค นั่นแล้วแมปนี่คือมันเปลี่ยนแปลงบ้างไหมเนี่ยเล่นมาเจ็ดชั้นแล้วทำให้รู้สึกว่าหน้ามันเดิมเดิมอู้มันก็เปลี่ยนนิดหน่อยเฮ้ยลิงมาอีกแล้วเจ้าของกล้วย <laughs> อยากซื้อตัวนี้มาเล่นน่ะมันกี่บาทวะตัวเนี้ยเฮ้ยเดี๋ยวจะเพิ่งตามมาแงบเก็บเลย แล้วก็ปั่นเลย เอ๊ะทำไมปั่นไม่ได้อะเพราะอะไร อ๋อโอเคมีคนตามหลังมานี่หว่ามันไม่มีเพลงบอกหรืออะไรบอกเลยเพื่อนเราก็ค่อนข้างจริงจังเหมือนกันนะเนี่ยไม่ยอมแพ้เราเองก็จะไม่ยอมแพ้เหมือนกันเราจะไปกับเพื่อนให้สุดทางแม้ว่าอนาคตมันจะมืดมนก็ตามเออรู้สึกว่าเริ่มหายใจไม่ออกสงสัยอยากกลับลงไปดำน้ำอ้าว เพื่อน
Tung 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 sahur.
จะรอดไหมนะ แบบนั้นนะ อ้าวสนใจเราด้วยเหรอ
Five minutes later.
จิกปลายเท้าเลยยกขึ้นอือหือ <laughs> ที่นี้มี Tung Tung ด้วยนะฮะ ตัวแพงเลยนะตัวเนี้ยห้าพันเนี่ย ฮะเขาปั่นทีเดียวเลยเหรอใช่เหรอ
Trallallero trallallà.
เก่งนั้นเชียว อันตรายนี่นะเออนี่พวกเราปะเนี่ยแยกไม่ออกอ่าแต่มีหน้าหมดแล้ว <laughs> ช่วยผมด้วยผมโดนไอ้เจ้าห่วงยางนี่ไล่ล่า ลุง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 เสร็จแล้วเหรอเอ้านี่ก็ไม่ใช่เพื่อนเหรอเนี่ยจำหน้าใครไม่ได้เลยโว้ยหน้าตาแม่งเหมือนกันหมดเลยรอผมด้วยเอาแอ็กซ์ซิโน
Tung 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 sahur.
โอ้โหสุภาพบุรุษสุดๆเลยทิ้งผู้หญิงให้อยู่คนเดียวเอ้าข้างหลังไม่มีใครเลยหวาดกลัวไปเองแล้วนะครับไม่ได้ทำอะไรเลยครับเก่งนั่นเหรอฮะกดทีเดียวเสร็จเครื่องเลยเหรอฮะแหมราคาห้าพันหน่อยทำเป็นเก่งแหมแหมแหมเดี๋ยวโชว์ให้ดูว่าเราเองก็เป็นนักบัลเล่ต์ดีๆเหมือนกันจะวิ่งแซงมันอย่าแล้วก็ไปหาเครื่องปั่นสักเครื่องหนึ่งเอ้ยไอซาซิโนไม่โอ้ไวโคตรฮะยืนเลยเหรอโอเคเอาได้เอาไปเลย ไม่นักบัลเล่ต์สาวเธอเป็นพวกเดียวกับเราเราขอนะ อ่ะมันให้ของอย่างอื่นมาเป็นบัลเล่ต์ชุดดำ ปั่นครับปั่นเฮ้ย Tung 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 เดินไวอ่ะ โยโฮ่เฮ้ยเฮ้ยชั้นนี้มืดๆทุกคนมีชั้นไฟดับกับเขาด้วยเหรอเนี่ยเพิ่งสังเกตท่าปั่นเครื่องทำไมต้องย่ออ่ะ <laughs> ดูดิโอ้โหจริงจังสุดๆอืมเสร็จแล้วครับรู้สึกเจ็บหัวเข่าเลยปั่นทีนี่นี่ก็สุดท้ายอ้าวแอ็กซาซิโนไปแล้วครับ
Ambalabu.
<laughs> หมดอีกแล้วแต่มีหน้าอืมเล่นมาก็แปดชั้นแล้วไอ้ตัวนี้ตัวอะไรวะเนี่ย <laughs> เหมือนไอ้ฉลามสามขาที่เราเล่นไปนะฮะแต่อันนี้เป็นหัวแมวร่างปลาพร้อมกับขาคนเสขาไงล่ะอู้อย่าชี้ขาไปนั่นดิ
Tung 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 sahur.
Tung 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 Sahur เดี๋ยวเราว่าหลังจากเล่นเกมนี้จบเราต้องไปดูแล้วว่าไอ้มีพวกนี้มันคืออะไรกันวะใครโดนงับแอสซาซิโน
Mi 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 mi.
เออเราเองก็จะโดนเหมือนกันเดี๋ยวแม่นักบาเล่เราพวกเดียวกันเนาะ กันเลยไม่ได้หรอ งั้นไปที่อื่นก็ได้ไปแล้วครับอันนี้พวกกันปะไม่ใช่มันแยกไม่ออกไม่รู้ด้วยว่าใครเป็นใคร อืม ยังอยู่อีกเหรอเจ้าของกล้วยเราก็ไม่ได้เก็บกล้วยนะเราเก็บแค่แคปซูลเองอ๋อกล้วยตรงนั้นใช่ปะล่ะ คือถ้าตามขนาดนี้จะเก็บนะอ่ะดิอ่ะเก็บเลย <laughs> เออข้างหน้าสึกเป็นทางตันซะงั้นก็หมายความว่าโอเคหนึ่งทีได้ไม่มีปัญหาอะไรอันนี้ต่อให้เราไม่มี stamina เราว่าเราก็ยังเอาตัวรอดไปได้อะเกมมันง่ายขนาดนั้นเลยใช่ไหมแอ็กซาซิโนโคตรเท่มันคือซามูไรอ่ะเออ ผมมีคนตามแอ็กซาซิโนแอ็กซาซิโน ไปแล้วโว้ยหลุด น่ะเป็นไง ฮ่าฮ่าฮ่า